วันนี้เราก็อยู่แบบ
อย่าอย่าพูดเร็วเกินพยายามเว้นช่วงนิดนึง
ยังไม่ วันนี้อยู่กับรายการ Topping อี พี สอง
ทำอะไรมาเมื่อวาน
เล่นเกมครับ
สนุกวะ
สนุกมากเลยแพ้ทุกตา
เฮ้ยเก่งวะ
เล่นตั้งแต่สองทุ่มครึ่งถึงเกือบเกือบตีหนึ่งผมชนะไปตาเดียวแค่นั้น
เฮ้ย เก่งวะ
ฝีมือยังโหด วันนี้จะมาทำขนม Daifuku กันนะครับผม ก็อุปกรณ์เอ่อวัตถุดิบก็มีแค่ไม่เยอะ ถ้ามีตรงส่วนไส้เนี่ยก็จะมีประมาณห้าอย่าง เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ก็ Daifuku เนี่ย ตอนแรกผมก็ยังไม่ได้อะไรกับมันมากหรอกจนไปเดินห้างก็
ตามองกล้อง
ได้ไปกินมันครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกติดใจนะฮะแล้วก็ อยากลองทำมันขึ้นมา เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยฮะวัตถุดิบอย่างแรกเนี่ยก็ใช้เป็นไข่แดงสามฟองนะฮะเทใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลอีกหกสิบกรัม ใส่เข้าไปแล้วก็ ตีให้มันเข้ากันนะตีให้น้ำตาลละลายตัว Daifuku ตอนที่ผมเริ่มทำตอนแรกเนี่ยหาสูตรจาก YouTube นะด้วยความที่อยากลองทำดูฮะมาทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยดีก็เลยลองปรับสูตรไปเรื่อยๆลองทำอยู่ประมาณสามเดือนกว่าจะได้มาเป็นสูตรนี้นะฮะทำไปตอนแรกก็โอเคไส้อร่อยมั่งแป้งไม่ดีเลยทำใหม่กลายเป็นอ่ะแป้งดีแล้วไส้แม่งไม่ดีทำไปเรื่อยเดี๋ยวไอ้นู่นดีไอ้นี่ไม่ดีไอ้นู่นดีนี่ไม่ดีก็เปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่ามันโอเคแล้วได้ออกมาเป็นสูตรนี้นะครับผมแล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะเริ่มละลายฮะก็ตอนนี้ ตัว ตัวเนื้อไข่กับน้ำตาลเนี่ยมันจะออกสี เนียนๆหน่อย มันทำที่อะไรเนี่ย
มานั่งคุยกับมึงเนี่ยกูว่าง
ว่างแล้วไม่หาอะไรทำอ่ะ
ก็เรื่องของกูเนี่ย
ดูมันท่านผู้ชมไม่มีอะไรทำมานั่งอยู่ในกล้อง
ทำอะไรกินอ่ะวันเนี้ย
ทำอะไรพวกกูเพื่อน
กูไม่รู้เลยเนี่ยว่าทำ Daifuku
โอเคครับผมตอนนี้ก็น้ำตาลละลายแล้วเดี๋ยวเอ่อเราใส่เป็นผงโกโก้ตามลงไป
ผงโกโก้เท่าไหร่บอกเขาหรือยัง
ผมเออลืมบอกผงโกโก้ครับแปดสิบกรัมนะครับผมคนที่ดูมาถึงจุดนี้ก็อาจจะเริ่มคุ้นๆอะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนเหมือนอะไรรอบที่แล้วไม่คุ้นนะมันคืออันเดียวกันเลยแหละครับก็คนเข้าไปนะจนมันเข้ากันเลยฮะตอนนี้ก็ส่วนผสมมันก็จะเริ่มข้นๆหนืดๆหน่อยละจะเริ่มคนยากละ
อยากนั่งป่ะ
อยากอยากตั้งแต่ อีพี
กูแน่เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูนั่งให้
ที่แล้วละ เออขอบใจเพื่อน โอเคตอนนี้ผงโกโก้ก็ผสมเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะออกเป็นก้อนๆสีน้ำตาลอย่างนี้เดี๋ยวต่อไปจะใส่เป็นแป้งอันนี้เป็นแป้งกวนนะครับหกสิบกรัมใส่เข้าไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันมันก็จะคนยากกว่าเดิมมันจะข้นกว่าเดิมเยอะเลยต้องมีตัวช่วย ช้อน โคตรข้นเลยท่านผู้ชม
จริงไหมเนี่ย
จริงดูดิ เป็นก้อนเลย
โอ้โห
นั่งดูอ่ะ
ให้คนดูดูนะไม่ได้ให้กูดู
<laughs> เป็นก้อนอย่างนี้คนเข้าไปอีกสักหน่อยนึงให้มันเข้ากันกว่านี้ฮะ โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็เอานมเป็นนมจืดทั้งหมดนี่ก็สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแต่เราจะแบ่งใส่ประมาณสามรอบฮะ
ทำไมอ่ะ
ค่อยๆคนให้ส่วนผสมมันละลายนะครับผม
อ๋อก็เหมือนเดิมนี่หว่า
ก็ใส่ไปก่อนนิดนึง
ก็เหมือนเดิมนี่หว่า
เหมือนเดิมเลยอ่าต้องบอกว่าไอ้ chocolate filling cake ของ อี พี ที่แล้วเนี่ยมันเป็นการพัฒนามาจากไส้ของ Daifuku อันนี้อีกทีนึงนะฮะ
อย่าเขินนี่อย่าเขินคุยกับเขาสินี่เอาเข้ามาช่วยเลยนะเนี่ย
เยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวเป็น
แล้วผมก็ผสมคนไปเรื่อยๆให้มันละลายเข้ากัน จะใช้เวลานิดนึงนะ น่ากินปะ
อันนี้ต้องเอาไปเอาไปเอาไปกวนเอาไปทำอะไรอีกวะเนี่ย
ต้องนะเดี๋ยวเราไปกวนในกระทะอีก เดี๋ยวรอคนให้มันเข้าที่ก่อน
อ๋อ ก็เหมือนเดิมนะครับ เสียงนกเสียงหมาเสียงรถ
ครับ
แล้วก็เสียงมอไซค์
เป็นจุดเด่นของสถานที่ถ่ายทำของเรานะครับผม
อันเนี้ยเดี๋ยวให้คน edit ตัดเสียงออกคน edit เทพไปแล้ว
นกก็อยู่ครบทุกตัวเลย
จริงๆรายการ Topping อี พี นี้เนี่ยเราควรจะได้ดูไปตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าเกิดเหตุการณ์หลายอย่างทำให้ต้องเลื่อนกองถ่ายไปเลื่อนไปเลื่อนไป
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ล่าสุดผมก็กินหมูกระทะมาร้านหนึ่งกินได้ประมาณชั่วโมงนึงเรียบร้อยครับท้องเสียอาหารมีพิษพักไปเป็นอาทิตย์เลยทำอะไรไม่ไหวตอนนี้ก็หายดีแล้วก็ถึงกลับมาถ่ายกันต่อได้นะ
เพราะเขาไม่กินเบียร์พี่
มันช่วยอะไรวะ โอเคตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเติมนมรอบสุดท้ายเข้าไป คนอีกนิดนึงมันเข้ากัน
เอาพูดดังๆสิ
อะไร
คนอีกนิดนึงให้มันเข้ากัน
คนอีกนิดนึงนะครับผมให้มันเข้ากันตอนนี้มันก็จะออกเป็นน้ำๆแล้วนะฮะ เป็นน้ำเลยนี่ เอาให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกวนในกระทะให้มันเป็นไส้กันนะครับก่อนเทก็เดี๋ยวกรองด้วยจะได้กรองพวกช็อกโกแลตหรืออะไรที่มันยังเป็นเม็ดๆอยู่ออก
รอบนี้มีตะแกรง
อ๋อไม่กูกำลังจะทักว่าแป้งกันร่อนยัง
ไม่ร่อนฮะเพราะผมรู้ว่าผมต้องลืมแน่ผมก็เลยจะตัดขั้นตอนนั้นออกไป
เหมือนเดิมสุดท้ายก็มามาตวงมากองตรงนี้เหมือนเดิม
ตอนนี้ก็กรองได้เหมือนกันครับอ่ะเรียบร้อย
ถามอีกรอบหนึ่งครับจากรอบที่แล้วที่บอกว่าสองร้อยยี่สิบแปดคลิป
อืม อืม
สองร้อยยี่สิบแปดคนตอนนี้มีกี่คนละ
ศูนย์คนครับเดี๋ยวเปิดเตากวนเลยนะฮะ
เปิดอะไรนะ
เปิดเตากวนไส้ก็เดี๋ยวพอไส้เริ่มเดือดเริ่มร้อนอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัวนี้ตามเข้าไปนะครับเป็นดาร์กช็อกโกแลตก็เดี๋ยวใส่เลยนะฮะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆจนมันเป็นก้อนกันนะครับ
นะช็อกโกแลตใส่เท่าไหร่
อ่าดาร์กช็อกโกแลตใส่แปดสิบกรัมครับผมลืมอีกแล้วลืมเก่งเหลือเกินในคนเนี้ยคนไปเรื่อยๆจนมันเป็นก้อน ครับผมก็อันนี้
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะใส่แป้งมันแล้วก็ใส่อย่างอื่นตามไปด้วยนะครับ
อย่าครับผมบอกก่อนว่าเอออันนี้ครับไส้ที่ผัดเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วนะฮะอ่ะขั้นตอนต่อไปมึงจะพูดก็พูด
มึงต้องบอกว่าของมึงนี่ของกูนี่ของกูไม่ใช่ของกูต้องอย่างนี้
ก็เมื่อกี้มึงพูดไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไง
โอเคครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเอาแป้งมันสำปะหลังครับมาผัดในกระทะผัดเพื่อให้มันเนียนไม่เกาะกันเป็นก้อนฮะเดี๋ยวผัดเลยฮะ
ร่อนไหมครับอันนี้
เอ่อไม่ร่อนฮะเดี๋ยวผัดไปมันก็จะเนียนเป็นผงอันนี้ใช้แป้งมันสำปะหลังร้อยยี่สิบกรัมนะครับ
อะไรนะเอาใหม่ดิ
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า
เออไปกงเราขาวนู่นนะว่าเออ ก็ใช้เวลาผัดประมาณห้านาทีนะฮะกว่าแป้งมันจะเริ่มสุกแล้วก็เนียน
เออ อันนี้เราผัดเสร็จแล้วเราก็ทำอะไรต่อ
แล้วก็ใส่ถาดวางไว้เฉย
เพื่อเอาไปรอทำอะไร
รอแป้ง
อะไรรอแป้ง <laughs> รอแป้งอะไรไม่กูถามว่ามึงเอามาไปผัดเสร็จแล้วมาใส่เนี่ยเพื่อรอทำอะไรต่อ
รอเอาแป้งของ Daifuku มาคลุก
อ๋อเออหนังมันก็บอกคนดูเขาอย่างนั้นดิ
ขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้บอกคนดูอย่างนั้น
เอาคุยกันสิชวนคุย
เออ
ไม่ว่างคุยว่ะผัดแป้งอยู่เนี่ยตอนนี้มันจะเป็นก้อนๆจับตัวเป็นก้อนๆเดี๋ยวพอผัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเนียนเลยเป็นผงเนียนๆเลย
เอา เหมือนแป้งทาเด็กเลย
จริงเหมือนอย่างนั้นเลย
ท่าได้ไหมครับ
ทาได้นะแต่ว่ามีผลข้างเคียงไหมไม่รู้
เราจะเอาแป้งมันไปทาทำไมล่ะ
อืม
มันก็บอกว่ามันทาไม่ได้ก็จบแล้ว
ก็มันทาได้แต่มันจะเป็นไรไหมก็ไม่รู้จะดีไม่ดี
เป็นไรไหมก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเลย
มึงอะเอามันเข้ามาทะเลาะกูไหมวะ
ก็มึงไม่พูดอ่ะ
ไม่ไงก็เห็นเทปที่แล้วบอกพี่บอกพี่เหงาเออทำคนเดียว
ไม่ได้อยากเข้ามาหรอกจริงๆไม่ได้อยากอยู่ร่วมจริงๆก็มาว่ะ
เหมือนกูอยากอะ เอา
นี่ผิดผิดรายการไหมเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ทำทำอาหารนักเลงกันเนี่ย
ก็เดี๋ยวขอปิดรายการท็อปปิ้งเปิดรายการ boxing กันตรงนี้เลยดีกว่านะครับ
รายการทำขนมที่แกเฮ้ยอย่าทำเป็นทางการเปรี้ยวนะ
ส่วนผสมต่อไปก็จะเป็นเลือดจากปากไอ้บิ๊กเพื่อนผมเองนะฮะเอามาแต่งสีให้แป้งนิดนึงทำสักทีมั้ง
เมินกูแล้ว มาดินักเลงจังวะ
ตอนแรกกูอยู่คนเดียวก็ไม่นักเลงหรอก
ดีขึ้นดีขึ้นดูเป็นธรรมชาติขึ้นตอนแรกเก่งไม่รู้ไม่รู้เก่งทำไมจากไอ้ใส่ไปกี่กรัมแป้ง
สองร้อยเอ้ยร้อยยี่สิบกรัมครับ
อืมร้อยยี่สิบกรัมตอนนี้น่าเหลือประมาณยี่สิบกรัม
ใช่ปิวหายไปกับลมหมดแล้ว
กูเห็นฟุ้งหายไปหมดละ
อันนี้ตัวแป้งก็เริ่มเนียนละเริ่มไม่เป็นก้อนแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวต้องผัดอีกสักนิดนึงให้มันดีกว่านี้หน่อย
เจ็บปากไป นกน้อยจากท้องนาราคาถูก มองที่อะไรอะ ไม่แล้วไอ้ท็อปเอ้ย
ยังไม่อะไรมันยังขาวเลยถ้ามันไหม้มันต้องดำๆ
ไม่มีอะไรเลยเหรอไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยกับแป้งไม่มีมุกเลย
ไม่มีเลยมีอะไรปะล่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรกับกูไหม
ก็มาดี
อ่ะ
ไม่มีอะไรจะคุยกันหรอกครับคนดูอ่าผมเห็นละ คุณสุรพงษ์โดเนทมาแปดสิบบิตพี่ท็อปครับทำไมพี่ท็อปสว่างจังครับมึงตอบเขาดิ
ไม่ต้องยุ่ง เนี่ยมาแล้วมาคนละ
ใคร
คุณสมจิตมิตรอาฆาต
เอ้ย
ก็เรียนมาบอกบิ๊กคนส้นตีนจังครับ
มึงก็มาดิมึงก็มาวะ
แป้งก็เสร็จแล้วตอนนี้ก็เนียนเนียนกว่าเดิมเยอะเลยเดี๋ยวตักใส่ถาดพักไว้
กูเห็นกูเห็นก็เป็นก้อนเหมือนเดิม
มันเนียนแล้วไปเอาจากในถุงมาเทียบดู
เจเพื่อน
ทำไมยอมง่ายจังอะ
ยอมไปก่อนรายการมัน
ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วฮะเดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปทำตัวแป้งชั้นนอกกันต่อนะครับแต่เดี๋ยวขอล้างกระทะก่อนแป๊บนึง ครับผมหลังจากที่เอ่อผัดตัวแป้งมันสำปะหลังเสร็จแล้วต่อไปจะทำตัวแป้งชั้นนอกของ Daifuku นะฮะใช้เอ่อเป็นแป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยตวงนะฮะใส่ไว้ก่อนเลย
พูดให้มันสนุกสนุกหน่อยดิ
ครับผมแล้วผมก็ใส่น้ำตาลอันนี้น้ำตาลก็หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับผมใส่ไปแล้วก็อันนี้น้ำเปล่าเอ่อร้อยยี่สิบมิลลิลิตรใส่เข้าไปเลยครับ ไปเออ แล้วคนให้มันเข้ากันนะคนให้น้ำตาลละลาย
น้ำตาลเยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับผม
อืม
เริ่มเขินละ นี่เริ่มเขินละ
ต้องคนนานไหมครับแป้ง
จนกว่ามันจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยฮะคนไปเรื่อยๆเลยฮะ
เหมือนกันนะกูเห็นมันก็ตอบเหมือนกันนะ
ไอ้ก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะจะให้ตอบยังไงเพื่อนเอ้ย
โอเค โทษได้ไหมนี่อ่ะก็จะต่อยกูอย่างเดียวอ่ะเหี้ยไอ้บิ๊กมันไม่ไหวแล้วนะเว้ย
ไม่น่ารักแล้ว
เออเอามันไปร้องไห้กันนี่
ไม่น่ารักซะแล้ว
จบแล้วนะภาพฝันที่ทุกคนวาดไว้
อย่า dead air อย่า
โอ้ย
dead air
เมื่อย
เหนื่อย
เมื่อยแล้วทั้งคนทั้งผัดทั้งกวน
แต่ก่อนตอนตัดกล้องพี่พี่ท็อปก็บอกนะแบบเป็นคนมั่นใจในข้อมือขวามาก
ออกกำลังบ่อยฮะมือขวา
ยกดัมเบลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่แต่บอกว่าไม่ใช่เดี๋ยวมันจะหลุดไปทางอื่นเยอะ
อย่า dead air
ครับผมตอนนี้ก็ส่วนผสมเข้ากันแล้วฮะเดี๋ยวต่อไปจะเอามากวนในกระทะต่อเลยก่อนเอามากวนก็
อย่า dead air
ก็
ยัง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 
ก็ก็เดี๋ยวกรองกันก่อนนะ
อุ้ยแต่เหมือนอะเหมือนน้ำกะทิที่เขาเอาไว้ราดมะม่วงข้าวเหนียวเลยอะ
นึกว่าเหมือนอย่างอื่น
พี่หมายถึงอ่า white chocolate ใช่ไหมครับ
อ่านมข้น
อ่า
อ่า
เล่นเวเดิมเดี๋ยวคนดูจับได้
โอเคครับ กวนไฟอ่อนนะถ้ากวนไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้เอา
แล้วถ้ากวนตีนนะ
กด ก็น่าจะโดนน่าจะเจ็บตัวด้วยเนี่ย
อ๋อ
ใช้เวลานิดนึงนะฮะกวนก็มันจะเป็นก้อนเหนียวเหนียว
พูดสนุกสนุกหน่อยดิพี่มึงจะเหนื่อยดิ
ทำไมให้กูพูดยังไงวะมันถึงจะสนุกอะ
เสียงแบบเสียงมึงเหนื่อยอ่ะ
ครับผมก็กวนไปเรื่อยๆนะครับผมเออเออหนุกว่ะ
เออหนุกหนุกหนุกแล้ว
ใช้เวลานานไหมครับแป้ง
นานครับอันนี้นานนานเหมือนนานพอๆกับกวนไส้ครับคนไปเรื่อยๆ
มีข้อควรระวังไหมครับแบบว่าถ้าแบบไฟแรงไปมันจะไหม้หรือยังไง
นั่นแหละครับข้อควรระวังข้อเดียวเลย
อธิบายเพิ่มสิ
มึงไม่บอกคนดูอ่ะ
เออ อธิบายเพิ่มเวลาพูดอะไรหัดอธิบายเพิ่มบ้าง
มันก็รู้นี่
เขาไม่รู้จะส่งเฮียอะไรให้แล้วเนี่ย
กูไม่รู้จะพูดอะไรมันก็มีแค่นั้นน่ะใช่อธิบายอะไรเพิ่มวะ
คนดูเขาไม่รู้
เออ อธิบายเพิ่มว่าจิตแม่มันไหม้แล้วมันเป็นยังไง
ถ้ามันไหม้แล้วมันก็จะกินไม่ได้พอกินไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องมากลับมาทำขั้นตอนแรกใหม่มันก็จะเสียเวลาเสียวัตถุดิบงั้นก็
ทำไมถึงไหม้เพราะอะไร
มาถึงไหม้
เพราะไฟแรงเกิน
เออ
อธิบายให้มันลงลึกอ่ะ
เนี่ยก็เออ
ไม่ใช่ว่าเออไม่โอเคจบ
ไฟแรงเกินครับ
เออคนต้องนานลืมเปิดสวิตช์
เออ เออ เออ
ฮะ
แม่งเอ้ย
จริงไหมเนี่ย
จริง
แล้วก็มาบ่นปวดแขน
ไอ้ตั้งใจ
อ๋อ
ดูรู้เลยตั้งใจคอนเทนต์
ต้องประมาณไหนครับถึงจะรู้ว่าแบบเออแป้งมันได้แล้วมันต้องขึ้นมาเป็นก้อนเลยไหมครับ
นี่มันจะ เหนียวขึ้นมาเป็นก้อนเลย
มันจะเหนียวเหนียวเป็นก้อนอันนั้นคือใช้ได้แล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะได้เห็นนะว่าแบบไหนมันใช้ได้ ตอนนี้มันจะออกเป็นแบบก้อนเล็กๆใสๆค่อยๆจับตัวกันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแล้วก็คนต่อไปอย่าหยุดนะฮะถ้าหยุดคนเดี๋ยวมันก็จะไหม้เอาได้
เริ่มหอมแล้วครับตอนนี้
หอมกลิ่นอะไรฮะ
กะเพรา
ใครผัดกะเพราแถวนี้แล้วครับเนี่ย
จางดีว่ะ
จืดเลยลองแลกที่กันบ้างไหม
ไม่อะมันก็เป็นรายการ
ก็แลกที่กันไงก็คอนเทนต์รายการไง
ก็เอาเตามาไว้นี่มึงมายืนคนฝั่งนี้เดี๋ยวกูไปนั่งฝั่งนู้น
ไม่กูไปนั่งมึงมาคน
ไม่กูขี้เกียจ
เออน่ะประตูบ้านเนี้ยเดินเข้าไปในห้องมึงอยู่ตรงนี้ใช่ปะนอนปะ
ไหลไปนอนซะแล้ว
คำถามจากทางบ้านส่งมานะครับผมพี่ท็อปต้องคนไปอีกนานแค่ไหนเขาถึงจะรักพี่ครับ
คนจนตายก็มีเขาก็ไม่มารักผมแล้วครับผม
เอา
ยา
เรื่องมันเศร้า คิดว่าขนมนี้ถ้าทำเนี่ยเอาให้วันวาเลนไทน์ได้ไหมนี่ก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว
ได้ครับผมเพราะว่าสื่อถึงความรักอยู่นะ
อ่า
เป็นเอ่อยังไงดีอะความตั้งใจความละเอียดอะไรของเราที่ทำให้เขา
แล้วกว่าจะเป็นขนมนี้มานานใช่ไหม
แล้วก็มี
ได้หลายขั้นตอน
แล้วก็มีสีแดงที่บ่งบอกถึงความรักจากสตรอเบอรี่
แน่นอนครับ
นี่กูต้องช่วยมึงขนาดนี้เลยนะ
อืมหรือว่าถ้าจะให้ดีหน่อยก็ปั้น Daifuku เป็นรูปหัวใจไปเลยก็ถ้าสามารถปั้นได้ก็ <laughs> เอาเลยครับผมก็ยังไม่เคยเหมือนกัน
อย่างนี้ต้องมีคอนเทนต์วันวาเลนไทน์แล้วถูกไหมฮะ
ต้องมีฮะต้องมีแต่จะทำอะไรนี่ก็เดี๋ยวยังไม่ได้คิดเลย
มึงจะบอกว่าไม่ได้คิดมึงต้องบอกว่าติดตามชม
บอกว่ารอติดตามชม
ตอนแรกกูก็บอกว่าติดตามชมเลยแต่ว่ากูยังไม่ได้คิดเลยนี่หว่า
เออมันก็ติดตามติดตามชมไง
วงการบันเทิงอ่ะน้อง
เริ่มจะเป็นก้อนแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่จับตัวกันดีเท่าไหร่
เหนื่อยเหมือนเดิม
อืม
ขอสปอนเซอร์ดิสปอนเซอร์ใครเหนื่อยขอเข้าได้นะ
นี่นะก็ขอสปอนเซอร์เอ่ออาจจะเป็นน้ำพัดลมของกินอะไรรับหมดเลยนะครับผม
ยาแก้ปวดก็รับนะครับ
<laughs> ปวดหลังปวดไหล่อะไรเนี่ยเอาหมดครับผมขอให้เข้ามาครับ
อ่าไหนไหนลอง test สมมติว่าสปอนเซอร์เป็นช็อกโกแลตเจ้าหนึ่งมาให้พี่ทำขนมพี่จะขายยังไง
ไอ้ท็อปโชว์ไป
โอ้โหเชี่ยแล้ว <laughs> นี่อยู่ๆจะตัดเข้าช่วงนี้ยังไม่เตรียมเลยเลย
present อะ present งานอาจารย์ present ยังไงอะ
คุณจะขายของเขายังไงอ่ะเนี่ยคุณมีคุณมี
เออ
location อย่างเงี้ยคุณมี space อย่างเงี้ยคุณจะเอาโลโก้สินค้า trademark ของเขาไปวางตรงไหนอะไรยังไง
นี่วางบนนี้เลย
วางบนนี้คืออะไร
แปะหัวไว้เลย
มาดูเขาจะเห็นเหรอ
เอาต้องเห็นดิ
นี่ไงคุณก็เอามานี่ ขึ้นนี่เลยข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นที่โฆษณา
ปึ๊บ อืม
ไม่ก็ตั้งป้ายแบบสนามมวยตั้งป้ายไว้
ได้หมดหรือไม่ก็ไปปริ้นป้ายไวนิลเป็น background ข้างหลังให้สปอนเซอร์เจ้าไหนเข้าอย่างเงี้ย
นี่ก็ทำอะไรสองอย่างไม่ได้คนก็ต้องคนถ้าจะพูดต้องหยุดคน
ไม่ไม่ปะเนี่ย
ไม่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 ตอนนี้ก็เป็นก้อนที่ใช้ได้แล้วเลยนะครับมันจะเหนียวหนืด
ทำไมมันน้อยจัง
หนึบหนับเหนียวเหนียวเลย
<laughs>
เสร็จขั้นตอนนี้เดี๋ยวตักใส่ไอ้ถาดแป้งมันที่เราเตรียมไว้เลยนะฮะที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะครับ
เออ
ครับนี่
ทำไมพี่ไม่เอาช้อนขูดออกอะ
หยิบให้ผมเลยได้ไหม
ทำไมพี่ไม่เคยเตรียมอะไรสักอย่างเลยอะ
เออผมลืม นะนั่งมาตั้งนานที่มีประโยชน์อันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปก็เริ่มประกอบร่างมันได้นะฮะ
ต้องทำไงบ้างครับประกอบร่าง
เดี๋ยวจะเริ่มจากเอา
พนมมือทำไมพนมมือทำไม
คิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่ เอานี่สตรอเบอรี่ นี่ก็ตัดขั้วทิ้งแล้วฮะเดี๋ยวจะ
ปั้น
<laughs> เอาช็อกโกแลตมาปั้นสตรอเบอรี่เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อน เดี๋ยวใส่ถุงมือเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะเริ่มปั้นกันเลยเอาขึ้นมาเลยช็อกโกแลต มาประมาณนึง ก็ แผ่ให้มันเป็นแบนๆใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะสตรอเบอรี่เนี่ยวางเข้าไปเลยแล้วก็ห่อ
กูถามมันมันจะตอบได้ไหมตอนนี้ถ้ามันถ้ามันยืนปั้นอยู่เงี้ย
ก็ลองดูเพื่อนนี่ครับหลังจากปั้นออกมาแล้วก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้แล้วเดี๋ยวปั้นก็ต่อไปเลย
สมัยสมัยมัธยมนี่เป็นไงบ้างซิ่งไหม
ก็ซิ่งนะซิ่งซิ่งพอตัวเลย
แต่มีก็มีอยู่แผลเดียวเนี่ย เสือขวด จริงๆจริงๆไม่ใช่แหกโค้ง
แหกโค้ง
สมัยมัธยมเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เจอคุณหรอกคุณไปอยู่แถวไหนมาเนี่ย
ผมสมัยมัธยมผมเด็กดีฮะเลิกเรียนกลับบ้านนอน
แล้วมาเป็นคนดีที่เสียแล้วเมื่อไหร่
ตอนมหาลัยนี่แหละครับ ถามเสียว่าใครเสียว่านี่ฮะนั่งอยู่ข้างกล้องนั่งถือร่มมึงนะไม่ต้องหันไปไหน
คุณจะไม่ถามผมมั่งอ่ะ
อ๋อสมัยมัธยมคุณเป็นไงบ้างครับ
อ๋อสมัยมัธยมผมว่าเป็นแบบว่าเด็กเรียนกลางๆอ่ะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ว่าเรียนดีอะไรขนาดนั้นหรอกก็เรียนบ้างอะไรบ้างเพราะผมเป็นเด็กกิจกรรมจริงอ่ะสมัยมัธยมผมเป็นนักดนตรีผมเรียนเป็นห้องของเด็กเด็กดนตรีไงเลยจะเป็นแบบกิจกรรมก็จะไม่ค่อยเรียนมากเท่าไหร่
ตอนนี้ก็เลยจะทำเป็นช่องเพลงของตัวเองละเรียนดนตรีมาเยอะ
เป็นไงครับโปรโมทเลยโอ้โหช่องเพลง
โปรโมทเลยโปรโมทเข้าแล้วเข้าแล้วโปรโมทหน่อย
ช่องเพลงช่องเดิมนี่แหละครับผม underscore channel นะครับรอติดตามผลงานที่กำลังจะออกมาได้ในเร็วๆนี้เลยนะครับผม underscore music ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
นี่ ยูทูบเบอร์
ก้อนสุดท้ายนะครับผมที่กำลังปั้นอยู่
ใกล้จะประสบความสำเร็จขึ้นมาแล้วนะฮะกับเทปเทปนี้
ให้กูทำไหม
ไม่ต้องไม่ต้องละมันจะจบละ
หมายถึงว่า หมายถึงว่ามึงมึงไม่พูดเหี้ยเลยสัส
มึงยังพูดอะไรอ่ะโอ้พูดไม่เก่ง
เนี่ยก็กูยังหาอะไรมาพูดได้ตั้งเยอะตั้งแยะ
เออไม่กูก็ไม่ได้พูดเก่งเหมือนมึงไงเพื่อนเอ้ย
อ่ะอย่างอย่างตอนเรียนเนี่ยที่แบบที่เรารู้สึกว่าแบบเรียนแล้วแบบมั่นใจว่าโอเคเราวิชานี้เราได้นี่วิชาอะไรครับ
ฉัน
เอาสมัยไหนดีกว่าสมัยไหนดีกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะสมมติมปลาย
มปลายเอามึงก่อน
มปลาย
ปวชปวช
บอกเลยว่าไม่ได้เรียนมปลายมาเรียนปวชมาครับผม
อืม
อ่ะอย่างอย่างอยู่ตอนปวชที่รู้สึกว่าแบบมั่นใจว่าเอ้ยวิชานี้เราเราได้
รู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจทุกวิชาเลยนะค่อนข้างมั่นใจทุกวิชาว่า
ยกตัวอย่างได้ไหมแบบว่าวิชาไหนแบบเซียนเลย
อย่างเรื่องเอ่อเครื่องยนต์เครื่องยนต์เล็กอะไรพวกนี้มันมันด้วยความความชอบด้วยแล้วก็มันค่อนข้างจะเรียนสนุกเพราะว่ามันเป็นเอ่อเน้นปฏิบัติมันไม่ได้ทฤษฎีมันเลยสนุกกว่าไม่ได้น่าเบื่ออะไรขนาดนั้น
ก็คือยุคนั้นเป็นเด็กแว้นนั่นแหละ
ประมาณนั้น
เออ
อืม
เครื่องยนต์เล็กนี่ยังไงครับมอไซค์เหรอครับ
มอไซค์อะไรพวกนี้ครับเครื่องยนต์เล็ก
มอไซค์รถไถเครื่องสูบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ใช่โอเคครับผมตอนนี้ก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วสี่ก้อนเดี๋ยวต่อไปก็จะเอามาเอ่อ
เอาอะไรมาอะไร
เอาแป้งมาห่อตัวก้อนนี้นะฮะเดี๋ยวขอเปลี่ยนถุงมือก่อนเพราะว่าถุงมือนี้มันเลอะช็อกโกแลตไปแล้ว
แป้ง แล้วอย่างตอนอยู่ปวชมีเหตุการณ์ไหนไหมครับที่แบบจำไม่ลืม
อ๋อมีมีมีไอเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องสถาบันอื่นนี่แหละ
ไปตีกับเขา
ไม่ได้ตีเขาจะโดนเขาตีก็ขับรถกลับบ้านเฉยๆแล้วเขาก็มาขับมาดักเฮ้ยเล่นเปล่าเล่นครับพี่ผมไม่เอาครับขอโทษครับ
ติ๋มเลย
ติ๋มเลยเราติ๋มเลยตรงนั้น
แต่แต่ตอนเจอกูปีหนึ่งไม่ได้เล่าอย่างนี้
กูว่าน่าจะคนละเหตุการณ์
ตอนตอนนั้นต้องไงครับผู้กำกับ
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาเอาหมดเลยขับรถเจอใครนอกนอกสถาบันเขาก็ตีหมดเลยจำได้เลยเล่าให้กูฟัง
เขาถือว่ารถเขาแรงไงใครก็ตามเขาไม่ทัน
จริง ไปเบิ้ลใส่หน้าสถาบันเขา
เอาพักเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวจะมาเริ่มเอาห่อไอตัวนี้ก่อนนะฮะ
ที่ผู้กำกับพูดเมื่อกี้นี่เรื่องจริงไหมครับ
จริงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยก็เกือบจริงอยู่นะ
ก็เกือบร้อยนะ
อืม
โอเคฮะก็เด็ดแป้งมา
อาตาเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่องผมบ้างมึงจะพูดแทรกทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอาเฮ้ยกูอธิบายอยู่ว่ากูกำลังทำอะไร
โอเคโอเค
เออก็เด็ดแป้งมาก็ประมาณพอดีพอดีที่จะห่อนี้ฮะแล้วก็หลักการแบมันให้เป็นแผ่นใหญ่ๆ
แล้วอย่างพี่บิ๊กนี่มีเหตุการณ์ไหนไหมครับเลยแบบช่วงช่วงมัธยมหรืออะไรที่แบบจำไม่ลืม
มปลายเหมือนกันใช่ไหมมปลายที่จำไม่ลืมก็คงจะเป็นแบบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นอุบัติเหตุที่แบบว่าโดนตัดหน้าอะไรเงี้ย โดนรถตัดหน้า มึงให้กูพูดก่อนได้ไหม
กูก็ไม่ได้พูดแทรกนี่กู
ไม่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 คือจริงๆอ่ะพี่ท็อปเมื่อกี้แซมมาก็ได้ว่าโอเคครับนี่เราจะเอาแป้งมาห่อพี่ก็พูดไปสิ
เออ
วงการบันเทิง
ไอ้ควาย
ไม่ไงคือนี่รายการพี่นะเว้ยพี่พี่พูดได้
ก็เห็นคนคุยอยู่ก็เออไม่อยากขัดจังหวะ
มารยาทซะแล้ว
อืมแป้งมาห่ออันนี้ว่าอาจจะติดติดมือมากก็เอาตัวแป้งมันเนี่ยนะฮะมาเออเอาไปคลุกกับตัวแป้งมันนิดนึงนะให้มันไม่ติดมือนะฮะแล้วก็เริ่มปั้นให้มันเป็นก้อนเป็นรูปทรงที่เราพอใจเลย
โอ้โห
โหนี่หน้าตาเริ่มดีแล้วเนี่ย
ดีแล้วเริ่มดีแล้ว
คิดว่าขนมนี้ถ้าแบบคนที่เขาแบบไม่ไม่มีประสบการณ์ในการทำขนมมาก่อนเลยคิดว่ายังพอทำได้ไหมครับ
สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์นะก็อาจจะต้องฝึกเรื่องการปั้นหน่อยว่าการปั้นเนี้ยค่อนข้างจะยากสมควรเลย
ต้องฝึกเรื่องแบบว่าการคนยังไงไม่ให้ไหม้การใช้ไฟด้วยใช่ไหม
อันนั้นก็อันนั้นก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ฮะแต่ก็ต้องระวังไว้เป็นข้อควรระวัง
เขาบอกว่าเขาบอกว่า บอกว่าคนไม่มีประสบการณ์
ก็ใช่คนไม่มีประสบการณ์มันคือขั้นตอนพวกนั้นมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ฮะแต่เป็นเป็นแค่ข้อควรระวังเล็กๆน้อย
เออ
ก็แบบฝึกฝนกันไปใช่ไหมพี่
ๆโอเคตอนนี้ลูกแรกก็เสร็จแล้ว หน้าตาอย่างนี้เลย ก็อ่าวางทิ้งไว้ก็เดี๋ยวเราจะปั้นทั้งหมดนี้ให้เสร็จนะฮะแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะฮะเพื่อให้มันเซ็ตตัวกว่านี้แล้วก็เราจะมาผ่าดูกันนะฮะไปรอดูกัน โอเคครับหลังจากที่เอาไปแช่เย็นมาฮะตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูกันนะฮะ
โอ้ไม่เข้า
อย่าเอามือบังอินเสิร์ต
เอออย่ามือบังเลย
ปึ๊บนี่อย่างนี้เลยนะฮะ
แล้วดูสเต็ปผ่าเนี่ยเขียง
<laughs> จะให้อะไรผ่าเหรอเพื่อนเอ้ย อ่าชิม
เนี่ยมาคนละครึ่งเลย
อ่ะเอาไปครึ่งหนึ่ง อันนี้ครึ่งหนึ่ง
กินให้กล้องเห็นด้วย
กินเลยสิ
ก็แน่นอน
ก็กินเลยก็กินทีละคนมันต้องกินทีละคนไอ้เหี้ย
อืม เป็นไงครับคุณบิ๊กรสชาติ
อร่อยมากแต่ว่ารอบนี้สตรอเบอรี่มันลูกมันเล็กไปหน่อย
ผมหาลูกใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วช่วงนี้หายาก
ความเปรี้ยวมาจากสตรอเบอรี่แล้วก็ความหวานเนี่ยที่มาจากตัวไส้เองแล้วก็ตัวแป้งด้วยรู้สึกว่าลงตัวแต่ถ้าอยากจะให้มัน boost ขึ้นมาอีกอ่ะผมว่าสตรอเบอรี่ต้องลูกใหญ่กว่านี้แล้วก็หวานจานนี้ก็อร่อยแล้วอร่อยมากแล้ว
อันนี้มันลูกเล็กใช่ไหมมันเลยแบบติดเปรี้ยวๆหน่อย
ใช่ครับจะติดเปรี้ยวหน่อย ก็มีหวานบ้างแต่ว่าจะเปรี้ยวไปทางเปรี้ยวมากกว่าเป็นไงบ้าง
อร่อยนะอืมอร่อย
แล้วแป้งอะแป้งเป็นไงที่แบบบรรจงร่อนบรรจงนุ่มไหมเหนียวเหนียวนุ่มไหม
ลอกไปสตรอเบอรี่
จริงเนี่ยเพราะว่าเอาไปแช่เย็นมาตัวแป้งเนี่ยก็จะแข็งขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าจริงๆก็ไม่จำเป็นนะที่แช่นี่คือจะมาผ่าให้ดูเฉยมันจะได้ผ่าง่ายกว่าเดิม
จบกันแล้วนะครับสำหรับ Topping อี พี สอง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆวาจาใดที่ไม่สุภาพก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับเป็นการแสดงเพื่อความสนุกความบันเทิงของเพื่อนๆนะฮะไม่ได้จะทะเลาะกันจริงไม่ได้จะมีเรื่องไม่ได้จะต่อยกันจริงนะครับผม
อ่าคือการแสดงใช่ไหมการแสดง
คือการแสดงครับ
แล้วผมก็ยังอาจจะติดเรื่องเออพูดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยยังเก่งๆอยู่
เสียงอะไรวะ
แต่ว่า อี พี ถัดไปเนี่ยจะพยายามพูดให้ดีขึ้นนะครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะครับผลงานของ Underscore Music ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับฝากติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆของพวกเราให้ช่อง Underscore Channel ทั้ง Facebook YouTube นะครับผมเดี๋ยวเราจะแปะกันไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี ของพี่ท็อปแล้วก็พี่บิ๊กด้วยนะครับผมแล้วก็จะขึ้นไว้ด้านข้างนี้เลย
ข้างๆนี้อ่ะข้างนี้ ข้างๆนี้หลบไปให้ก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครัับ
บ